เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆถังซานทุกคนกันด้วยนะครับและสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคที่สองกันอีกเหมือนเดิมซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตอนที่ห้าสิบเจ็ดในเหตุการณ์หลังจากที่ฮั่วอีห้าวได้ทำการประลองกับเหล่านักเรียนวิศวกรวิญญาณของหอมิงเต๋อในการแข่งขันที่จิ้งหงเฉินจัดให้เขาโดยเฉพาะที่มีแร่โลหะหายากเป็นของรางวัลหนึ่งกิโลกรัมและจะให้อีห้าวทุกครั้งที่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้และปรากฏว่าผลของการประลองในวันแรกนะครับฮั่วอีห้าวก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึงสิบแปดรอบติดต่อกันและหนึ่งในนั้นก็มีหญิงสาวที่มีชื่อว่านาน่าวิศวกรสายควบคุมวิญญาณขั้นที่ห้าและมีฝีมืออันดับต้นๆในรุ่นราวคราวเดียวกันด้วยส่วนเรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไรนั้นทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามรับชมการรีวิวตัวอย่างของตอนตอนนี้ได้เลยนะครับ หลังจากในการประลองวันที่สองได้เริ่มต้นขึ้นนะครับก็ปรากฏว่าอีห้าวก็ยังคงความฮอตไม่เลิกเพราะเขาก็สามารถล้มคู่ต่อสู้ได้ถึงสามสิบสองคนติดต่อกันซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ของรางวัลอย่างแร่โลหะหายากก็มียอดสะสมมากกว่าเมื่อวานนี้กับหนึ่งเท่าตัวและในขณะที่อีห้าวกำลังยืนรอคู่ต่อสู้คนต่อไปนะครับในตอนนั้นเองมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งเขาก็จะอยู่บนยอดอาคารที่อยู่ใกล้กับสนามประลองของหอมิงเต๋อโดยที่เขาก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มสีดำม่วงที่มันก็ไม่เหมือนกับนักเรียนคนอื่นแถมผู้ชายคนนั้นก็ยังถือดาบเล่มหนึ่งที่มันก็ไม่เหมือนกับอาวุธวิญญาณทั่วๆไปอีกด้วยและพอเหล่านักเรียนได้เห็นการปรากฏตัวของผู้ชายคนนี้นะครับพวกเขาต่างก็พากันโห่ร้องแสดงความดีใจพร้อมกับพูดว่าจักรวรรดิสุริยันจันทราของพวกเขาจะต้องเป็นฝ่ายเอาชนะอีห้าวได้อย่างแน่นอนส่วนทางอาจารย์เสียนจือเหวินก็มีการนึกอยู่ในใจว่านี่น่ะหรือคือคนที่ประมุขจิ้งยกย่องว่าจะเป็นคนทำให้อีห้าวแสดงพลังและฝีมือความสามารถทั้งหมดออกมาได้ส่วนทางด้านอีห้าวก็รู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้มันไม่เหมือนกับคู่ต่อสู้ที่ผ่านมาเพราะเขาก็ไม่สามารถรู้สึกถึงพลังวิญญาณที่อยู่ภายในร่างกายของผู้ชายคนนี้ได้เลยแล้วจากนั้นชายปริศนาก็ลงมาที่เวทีการประลองนะครับพร้อมกับพูดแนะนำตัวเองกับฮั่วอีห้าวว่าข้าคือวิศวกรควบคุมอาวุธวิญญาณขั้นหกที่มีนามว่าจี้เจียเฉินและข้าก็คือคู่ต่อสู้คนต่อไปของเจ้าเพราะในจิตวิญญาณแห่งหมัดของเจ้านั้นข้าได้เห็นในสิ่งที่ตัวเองตามหามาตลอดและก็โปรดทำให้ข้ารับรู้ถึงสิ่งนั้นด้วยและหลังจากที่จี้เจียเฉินได้พูดกับฮั่วอีห้าวจบแล้วนะครับเขาก็เตรียมพร้อมเข้าโหมดของการต่อสู้ด้วยการปลดปล่อยวงแหวนทั้งหกของตัวเองออกมาโดยที่ในตอนนั้นจิ้งหงเฉินที่ดูการประลองอยู่เขาก็มีการบรรยายสรรพคุณของจี้เจียเฉินไว้ว่ากระบี่ที่จี้เจียเฉินถืออยู่นั้นมันก็เป็นเหมือนดังจิตวิญญาณของเขาที่แรกเริ่มมันก็เป็นเพียงเศษดาวตกธรรมดาและเขาก็เป็นคนหล่อหลอมสร้างมันเป็นกระบี่ที่มีความคมเหมือนดังฝีมือของเขาในตอนนี้ซึ่งก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีพลังเหนือกว่าอย่างปรมาจารย์วิญญาณเจ็ดวงแหวนได้ดังนั้นตัวข้าก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าอีห้าวจะรับมือกับคู่ต่อสู้คนนี้แบบไหนกัน ส่วนทางด้านอีห้าวหลังจากเห็นนะครับว่าจี้เจเฉินได้ปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณออกมาตัวเขาก็เลยจัดการปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาบ้างเพื่อเตรียมพร้อมในการต่อสู้ครั้งนี้เช่นกันแต่ปรากฏว่าหลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับทั้งสองคนก็ได้แต่หลับตายืนนิ่งและไม่ยอมต่อสู้หรือขยับตัวออกมาแม้แต่ก้าวเดียวจนเหล่านักเรียนก็ถึงกับมีการซุบซิบนินทาว่าพวกมึงจะมาประลองหรือมาแข่งยืนหลับกันหรือไงแต่ความจริงแล้วทั้งจี้เจเฉินกับฮั่วอีห้าวนะครับก็กำลังต่อสู้กันด้วยจิตวิญญาณของตัวเองและหลังจากที่การต่อสู้ในห้วงจิตผ่านไปสักพักมันก็เกิดการปะทะกันของพลังจิตวิญญาณที่ทั้งคู่ก็ปลดปล่อยออกมาในโลกของความจริงซึ่งปรากฏว่าในช่วงแรกของการต่อสู้นะครับจิตวิญญาณแห่งกระบี่ของจี้เจเฉินเนี่ยก่อนเหนือกว่าจิตวิญญาณแห่งหมัดของฮั่วอีห้าวเนื่องจากจิตวิญญาณแห่งกระบี่ของจี้เจเฉินก็ไปถึงขั้นที่กระบี่และคนหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วดังนั้นอีห้าวก็เลยต้องคิดหาวิธีรับมือใหม่ด้วยการที่เขาก็ตั้งสมาธิและรวมพลังไว้ที่หมัดจนมันก็ได้ก่อเกิดพลังงานแสงสีทองที่ก็ปรากฏอยู่ในห้วงจิตของฮั่วอีห้าวโดยที่มันก็ไม่ใช่ทั้งพลังของอีไหลเคอซือรวมไปถึงพลังของปิงตี้และพี่เทียมเมิงแต่มันก็เป็นพลังจิตวิญญาณของฮั่วอีห้าวเองที่ต้นกำเนิดก็มาจากวิชาหมัดราชาของพิภพและด้วยพลังใหม่ที่อีห้าวได้แสดงออกมาในครั้งนี้นะครับมันก็ทำให้เขาสามารถต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณกับทางด้านจี้เจเฉินได้อย่างคู่ขี้สูสีมากๆจนทั้งคู่ก็เลยเลิกต่อสู้ในโลกของห้วงจิตแล้วมาตัดสินกันในโลกของความเป็นจริงซึ่งมันก็เป็นการปะทะกันระหว่างกระบี่กับหมัดที่มีความเร็วจนผู้ชมตามดูแทบไม่ทันและในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็ได้ใช้พลังทั้งหมดในการตัดสินกันด้วยการโจมตีในครั้งสุดท้ายด้วยผลการปะทะก็ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงแบบที่ทำให้เวทีก็ถึงกับพังเสียหายยับเยินซึ่งในตอนแรกอาจารย์เสียนก็ยังไม่ประกาศว่าใครชนะนะครับเพราะหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้ปะทะกันในครั้งสุดท้ายทั้งอีห้าวกับจี้เจเฉินก็ได้แต่ยืนนิ่งและจ้องมองกันเหมือนกับในช่วงก่อนการประลองแต่สุดท้ายมันก็เป็นทางฝั่งของจี้เจเฉินนะครับที่เขาก็ประกาศขอยอมแพ้กับฮั่วอีห้าวเพราะจากการปะทะเมื่อคู่ก็ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บจนไม่อาจต่อสู้กับทางฮั่วอีห้าวต่อไปได้และผลจากการชนะของอีห้าวในรอบนี้นี่เองมันก็ทำให้จิ้งหงเฉินยกเลิกการประลองนะครับเพราะขนาดจี้เจเฉินต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการต่อสู้มันก็คงจะไม่มีใครในหอมิงเตอร์ของเขาที่จะสามารถล้มฮั่วอีห้าวในการประลองได้แน่แต่ถึงอย่างนั้นจิ้งหงเฉินก็มีการกล่าวชมฮั่วอีห้าวว่าในการประลองที่เกิดขึ้นเมื่อคู่จู่ๆอีห้าวก็เกิดการเข้าใจอย่างลึกซึ้งขึ้นมาจนทำให้จิตวิญญาณของเขายกระดับขึ้นช่างเป็นคนที่มีพรสวรรค์อย่างน่าตกใจจริงๆแต่เสียดายที่เขาเป็นคนของสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่คนของจักรวรรดิสุริยันจันทราของเราแล้วพอจิ้งหงเฉินประกาศยุติการประลองในครั้งนี้แล้วนะครับทั้งอีห้าวกับไช่โถก็นำของรางวัลที่เป็นแร่โลหะหายากถึงสามสิบสามกิโลกรัมกับหอพักแต่ในระหว่างทางพวกเขาก็เจอกับบุคคลปริศนาที่ก็มาขวางทางทั้งสองคนเอาไว้ซะก่อนและบุคคลปริศนาที่ว่านั้นมันก็คือหน้าหน้านะครับนักเรียนที่เคยประลองกับทางฮั่วอีห้าวแล้วก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับตัวเขาเมื่อวันก่อนส่วนสาเหตุที่หน้าหน้ามาขวางทางพวกเขาในครั้งนี้นะครับมันก็เป็นเพราะนางมาขอร้องกับทางฮั่วอีห้าวว่าช่วยคืนจิตวิญญาณให้กับตัวนางด้วยเพราะถ้าหากจิตวิญญาณของนางไม่สมบูรณ์เต็มร้อยนางก็อาจถูกใครบางคนควบคุมจิตใจได้ ซึ่งทีแรกอีห้าวก็ไม่อยากคืนจิตวิญญาณให้นะครับเพราะในตอนที่ทั้งสองคนประลองกันเมื่อวันก่อนนาน่าก็เกือบลงมือสังหารเขาจริงๆแต่พออีห้าวเห็นนาน่าขอโทษสำนึกผิดรวมไปถึงตัวเขาก็ไม่ได้คาดแค้นอะไรมากมายนักดังนั้นอีห้าวก็เลยเรียกนาน่าให้ตามมาที่ห้องพักแล้วก็จากการทำพิธีสบาระห้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จากการทำพิธีคืนจิตวิญญาณให้กับนางแต่ในระหว่างที่อีห้าวได้ทำพิธีนี้เองนะครับเขาก็เห็นถึงภาพความทรงจำบางอย่างของนาน่าที่มันก็ซ่อนถึงความเจ็บปวดและบาดแผลในใจซึ่งมันก็เลยทำให้อีห้าวได้ถามนาน่าว่าภาพความทรงจำที่ข้าเห็นนั้นมันคือประสบการณ์ของตัวเจ้าหรือไม่โดยที่นาน่าก็เลยตอบอีห้าวทั้งน้ำตาว่าใช่แล้วนั่นคือประสบการณ์สมัยที่ข้ายังเป็นเด็กวิญญาณยุทธของข้าสืบทอดมาจากท่านแม่และนางก็ถูกลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บังคับให้สังหารพ่อของข้าแบบไม่รู้สึกตัวและพอท่านแม่ของข้าได้สติขึ้นมาแล้วท่านก็ฆ่าตัวตายข้างๆศพของท่านพ่อแต่ท่านทั้งสองก็ยังไม่พ้นวิบากกรรมเพราะจิตวิญญาณของพวกเขาก็ถูกกักขังจากฝีมือของพวกลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และมันก็ใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องต่อรองในการควบคุมข้าจากนั้นก็ส่งข้ามาเรียนที่จักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งถ้าหากตัวข้าเรียนจบที่นี่เมื่อไหร่พวกมันจะให้ข้าเข้าร่วมเป็นสาวกอย่างเป็นทางการ โดยในตอนนั้นใช่โถที่อยู่ในห้องพักด้วยนะครับเขาก็เลยถามนาน่าด้วยความสงสัยว่าลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คืออะไรกันแน่ซึ่งทางนาน่าก็เลยตอบใช่โถไปนะครับว่าพวกมันคือองค์กรลึกลับน่ากลัวกลุ่มหนึ่งที่แฝงตัวอยู่ตามเมืองใหญ่ต่างๆและที่เมืองหมิงตู่ก็มีสาขาของพวกมันอยู่ด้วยโดยสาวกหลักของลัทธิพวกมันก็จะถูกเหล่าสาวกเรียกกันว่าผู้อาวุโส ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสามารถพิเศษบางอย่างที่ควบคุมจิตวิญญาณของมนุษย์ทั่วไปได้และพอนาน่าอธิบายเรื่องนี้จบลงแล้วนะครับใช่โถก็สบถออกมาด้วยความโมโหว่าคนพวกนี้มันชั่วช้าและสมควรตายมากๆพร้อมกับที่เขาก็ถามนาน่าไปอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมไม่ขอความช่วยเหลือจากโรงเรียนล่ะแต่นาน่าก็ตอบว่ามันไม่มีผลหรอกเพราะพวกเขาทั้งสองฝ่ายเป็นพวกเดียวกันครั้งหนึ่งข้าเคยเห็นกับตาตัวเองว่าผู้อาวุโสของลัทธิเข้าไปในหอมิงเต๋อและเหมือนจะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างกับประมุขจริงซึ่งพออีฮาวได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจากนาน่าแล้วนะครับเขาก็เริ่มรู้สึกได้ว่าพวกลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีสื่อไลเคอร์และลักพาตัวรุ่นพี่มาเซลเถาไปแน่ๆเพราะเหล่าอาจารย์ก็เคยบอกกับเขาไว้ว่าคนที่บุกโจมตีก็เป็นพวกวิญญาณจารย์ชั่วร้ายกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการช่วยเหลือจากจักรวรรดิสุริยันจันทราดังนั้นตัวของอีห้าวก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะช่วยเหลือนาน่าจากพวกลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เพราะนอกจากจะทำให้นาน่าหลุดพ้นจากมือคนชั่วแล้วมันก็ยังเป็นการสืบหาเบาะแสของมาเซลเถาจากพวกลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้อีกด้วยส่วนทางนาน่าก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่อีห้าวก็ใช้โถยื่นมือมาช่วยเหลือนางเพราะนาน่าเชื่อว่าด้วยพลังความสามารถด้านจิตวิญญาณของฮั่วอีห้าวมันก็อาจช่วยเหลือจิตวิญญาณพ่อและแม่ของนางได้โดยที่ทั้งสามคนก็เริ่มแผนการในคืนนั้นทันทีนะครับซึ่งแผนการที่ว่าก็คือการเข้าไปในฐานที่มั่นของลัทธิที่ตั้งอยู่ในปราสาทหลังหนึ่งในเมืองหมิงตู่โดยที่อีห้าวก็จะใช้ทักษะเลียนแบบในการทำให้ตัวเขาก็ใช้โถเป็นเงาของนาน่าแล้วก็จะให้นางใส่ชุดของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้พาพวกเขาเข้าไปในฐานที่มั่นของพวกมัน และพอทั้งสามคนเข้ามาในตัวปราสาทได้แล้วนะครับ พวกเขาก็พบว่าที่บริเวณห้องโถงนั้น มันก็มีกลุ่มคนชุดดำสวมหน้ากากหลายต่อหลายคน ที่ก็กำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างกันอยู่ โดยพิธีกรรมที่ว่าก็เริ่มต้นด้วยการสวดมนต์นะครับ และต่อมาก็เป็นลักษณะของการเต้นรำและหลังจากเสร็จพิธีการของช่วงนี้แล้ว พวกเขาทั้งหมดก็ได้หยิบมีดขึ้นมา และก็จากการกรีดลงไปที่บริเวณฝ่ามือ จากนั้นก็เอาฝ่ามือเปื้อนเลือดแตะไปที่พื้น จนมันก็ได้มีแสงสว่างสีแดงเกิดขึ้น แล้วต่อมาก็เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา พร้อมกับที่ดวงจันทร์ก็มีการเปล่งแสงสีม่วง ที่ส่องลงมาตรงกลางของกลุ่มคนทำพิธี ซึ่งคนที่อยู่ตรงกลางก็มีลักษณะเหมือนกับหญิงสาว ที่นางก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับมีเสียงของเหล่าผู้ทำพิธีพูดขึ้นมาว่า ให้แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องบนพระสุธา ให้วิญญาณศักดิ์สิทธิ์มาเยือนโลกมนุษย์ โดยที่เรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นอย่างไร และห้วยห้าวจะสามารถช่วยเหลือนาน่าได้หรือไม่ ทั้งหมดเพื่อนๆก็ต้องไปติดตามรับชม การสปอยของตำนานจอมยุทธภูตถังซานในตอนตอนหน้านะครับ